สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมบ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะคลิปนี้เป็นการไพ่โดยรวมนะซึ่งอาจจะตรง หรือไม่ตรงก็ได้นะคะดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะหรือใครอยากสนับสนุนช่องคุณสามารถกดดูโฆษณาหรือกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างปุ่มแชร์นะคะได้นะทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ใครสนใจสมัครสมาชิกนะคะมี50บาท80บาทและ100บาทนะสมัครทาง YouTube นะคะแล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีที่ทางไลน์เนาะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าบ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ฉันแอบรักเธออยู่นะแอบมองเธออยู่ตั้งนานแล้วเธอรู้ไหมเนี่ย ฉันชอบเธอมากๆเลยแล้วตอนแรกๆก็ชอบเธอเพราะว่ารูปลักษณ์หน้าตาเธอมีเสน่ห์แต่พอนานๆไปฉันชอบเธอที่เธอเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาอ่อนโยนต่อคนต่อสัตว์ แล้วก็เธอเป็นคนที่มีสัญชาตญาณที่เป็นบวกและเป็นคนจิตใจดีงามมากๆมันก็เลยทำให้ฉันตกหลุมรักเธอแล้วก็ นานไปก็เริ่มมีความชอบมากขึ้นแล้วก็อยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาความสัมพันธ์แต่ตอนนี้คือฉันไม่รู้อะไรเลยว่าเธอรู้สึกยังไงกับฉันทุกสิ่งทุกอย่างมันดูว่างเปล่า ดูคาดเดาไม่ได้ดูไม่รู้ว่าเธอมีใจหรือไม่มีใจ ฉันเองก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าฉันไม่ค่อยได้สื่อสารหรือเปล่าถ้าฉันสื่อสารบอกเธอตอนนี้มันจะทำให้สถานการณ์เนี่ยมัน เปลี่ยนแปลงไหมหรือเธอจะคิดว่าฉันมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรไหมคือจริงๆอะฉันก็เป็นคนจีบคนไม่ค่อยเป็นหรอกไม่งั้นจะแอบรักอยู่แบบนี้หรอ แล้วก็เธออาจจะไม่คาดคิดก็ได้ว่าฉันสนใจเธออยู่หรือมองเธออยู่เพราะว่าเธอเองก็ดูเหมือน ระมัดระวังตัวแล้วก็ดูมีกำแพงไม่ใช่แค่กับฉันนะ กับหลายๆคนกับคนรอบข้างด้วย บางทีฉันก็ยังอิจฉาคนที่สามารถเข้าใกล้เธอได้เลยนะว่าเฮ้ยเขาทำบุญมาด้วยอะไรทำไมเธอถึงแบบคุยด้วยน้ำเสียงที่สนุกสนานแต่กับฉันเนี่ยฉันแบบ กว่าจะเข้าใกล้เธอได้กว่าจะคุยกับเธอหรือกว่าจะเจอเธอได้แต่ละทีเนี่ยมันเหนื่อยเหนื่อยมันไม่ง่ายอะซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าเธอผิดนะเธอระวังตัวมันก็ถูกแล้วล่ะ แต่ว่าบางครั้งมันก็ทำให้เหนื่อยแต่ในความเหนื่อยมันก็ดูตื่นเต้นนะ คือมันทำให้รู้สึกว่าการเจอเธอแต่ละครั้งมันเหมือนเรื่องท้าทายมันเหมือนเรื่องอะไรที่ฉันไม่สามารถคาดเดาได้ จริงๆอยากเป็นคนดูแลเธอนะ อยากอุปถัมภ์อยากดูแล อยากดูช่วยอยู่เคียงข้างเธออะ คือความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นเลย เราก็ไม่ได้ทำเพราะภาระหน้าที่นะ แต่เป็นทำเพราะความรู้สึก ที่อยากจะดูแลคนคนหนึ่งจริงๆอะ สิ่งที่ทำให้ฉันเนี่ยเปลี่ยนความคิดหรือคิดกับเธอในแนวนี้ก็เพราะว่าฉันให้ความรักนำทาง ฉันให้ความรู้สึกนำทาง แล้วความรู้สึกมันก็บอกว่า มันคือคนคนนี้ที่ฉันตามหา มานาน แล้วก็คือคนคนนี้ที่ตอบโจทย์ทุกอย่างเลย คือมันแอบชอบไปแล้ว มันรักไปแล้วอะ มันถอนตัวไม่ได้แล้ว นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะ แต่เขาเป็นคนที่ดูใครนาน มันก็เลยออกแนวช้าไปหน่อยนะคะ ราศีมังกรนะคะที่เห็นนะ ราศีธนูค่ะ เลข 22 เลข 14 เลข 28 นะคะ เลข 30 เลข 58 เลข 61 เลข 31 เลข 15 นะคะ เลข 66 เลข 33 เลข 20 นะคะ เลข 48 เลข 60 เลข 8 นะคะ เลข 51 แล้วก็เลข 63 ค่ะ ประมาณนี้นะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย